สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องเอจะพามาเปรียบเทียบอันติสโฉมใหม่กับโฉมเก่าต่างกันยังไงนะลูกค้านะ นี่นะคะสำหรับอันติสโฉมเก่ากับโฉมใหม่และก็สีขาวเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันยังไงลูกค้านะคะสำหรับสองคันนี้น้องเอบอกเลยว่าเป็นเครื่องพันหกทั้งคู่นะคะ หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันค่ะ โตโยต้าอันติสนะคะ หนึ่งจุดหก จี สำหรับโฉมนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ โฉมปี สองพันสิบหก ลูกค้าดูนะ คอนโทรลด้านหน้าหรือว่าด้านในนะคะ ต่างกันแค่เล็กน้อยสำหรับโฉมหน้าแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้า โฉมหน้ารุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับโคมไฟนะคะ ใหญ่ กระจังหน้านะคะ คาดมาด้วยโครเมียมนะคะ ลูกค้า เครื่องพันหกนะคะ สปีดเท่ากันเลยเป็นเครื่องพันหกเหมือนกันนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าลูกแก้วนะคะ ก็จะตัดมาเป็นช่องนะคะ แบบนี้ ต่างกันไม่เยอะค่ะลูกค้า นี่นะคะสำหรับโฉมนี้นะคะและเดี๋ยวเราจะพาชมทีละคันนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะลูกค้า แต่ราคาของเขาจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับ โตโยต้าอันติสเครื่อง พันหก นะคะ สีเดิมโรงงานรอบคันค่ะ สีขาวสีหายากนะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น เหมือนกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของล้อเดิมโรงงานนะคะ ล้อเดิมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ลูกค้า การทรงตัวนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ อันติสการทรงตัวยอดเยี่ยมนะคะ ฝนตกถนนลื่นลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ลูกค้า บอดี้ภายนอกภายในนะคะ สวยหรูนะคะ ใช้กันมายาวนานสำหรับ โตโยต้าอันติสนะคะ เป็นรถระดับผู้บริหารนิยมใช้ตามหน่วยงานต่างๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะดูแลง่ายไม่จุกจิก แล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ตอนนี้ราคานี้จับต้องได้ลูกค้าที่สนใจนะคะ สอบถามปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาตรงขอบกระจกเหมือนกันนะคะ ทั้งสองคัน เบ้ามือจับนะคะสำหรับคันนี้ก็จะแต่งมาแบบนี้ค่ะสำหรับรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะไล่มารอบคันค่ะ ส่วนเชื้อเพลิงนะคะ ก็เติมน้ำมันนะคะ ในส่วนของ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยค่ะลูกค้า นี่นะคะ ด้านหลังคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ส่วนรุ่นนี้ค่ะ ตัวใหม่นี่นะคะ ลูกค้า ไฟท้ายนะคะ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะโฉบเฉี่ยวมานิดนึงในส่วนของตัวใหม่นะคะ ด้านหลังก็จะเตี้ยกว่านิดนึงนะคะทำให้ลดการต้านแรงลมนะคะ เพรียวขึ้นนั่นเองเพรียวขึ้นนะคะสำหรับคันนี้จะดูเหมือนกับว่ากว้างนิดนึง แล้วก็สูงกว่าในส่วนของด้านหลังนี่ค่ะ จอดใกล้กันแบบนี้เปรียบเทียบให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะลูกค้า ตัวใหม่กับตัวเก่านะคะ แต่ว่าความเร็วความแรงเท่ากันนะคะ เครื่องพันหกร้อยสี่ร้อยห้าเหยียบได้เท่ากันเลย แต่ค่างวดต่างกันนะคะ ค่างวดต่างกัน ใครอยากผ่อนถูกก็เป็นคันนี้เลยค่ะ เก้าสามห้าหนึ่ง ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา แต่ถ้าคัน สี่แปดหกห้า นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ก็จะห่างกันประมาณ สามพัน กว่าบาท สำหรับใครที่นะคะ ไว้นะคะ อยากได้แบบใหม่ๆเลย ก็จัดคันโน้นได้เลยค่ะ โฉมใหม่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมภายในคันนี้กันค่ะ เราจะรีวิวตีคู่ไปเลยนะคะ ลูกค้า เปรียบเทียบให้เห็นเด่นชัดไปเลย สำหรับภายในนะคะ ของคันนี้ ประตูไฟฟ้านะคะ คาดแถบสีเบจ เบาะภายในมาพร้อมกับสีเบจ อันนี้ยังเป็นกุญแจอยู่นะคะ ลูกค้า เป็นกุญแจอยู่สำหรับคันนี้นะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้สำหรับตัวนี้นะคะ ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้อย่างเดียว เป็นเกียร์ออโต้ control ด้านหน้าก็ประมาณนี้เลย ด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะคะ นี่นะคะสำหรับด้านหลังก็กว้างขวางแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในกว้างเท่ากันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมคันโน้นนะคะ ว่าโฉมใหม่ภายในของเขาจะแบบไหน นี่โฉมใหม่นะคะ ลูกค้า โฉมใหม่ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำค่ะ เพิ่มมาตรงที่นะคะ พวงมาลัยก็สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ หน้าจอก็เปลี่ยนมานิดนึงนะคะ สตาร์ทอัตโนมัติค่ะลูกค้า control ด้านหน้าก็จะเปลี่ยนมาแบบนี้นะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เบาะนะคะ ทรงสปอร์ตขึ้นนะคะ แต่งแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ รถดูเพรียวลดการต้านแรงลมนะคะ นี่ค่ะ เบาะสีดำสนิทนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ภายในนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ กว้างขวางหรูหรานะคะ ความกว้างไม่แตกต่างค่ะลูกค้า ความกว้างไม่แตกต่างเลย ต่างกันที่ตัวเบาะนะคะ เบาะทรงสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้านบนแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็ รูปทรงแค่นั้นเอง อยู่ที่ว่านะคะ ใครที่ชอบความเพรียวความทันสมัยขึ้นนะคะโฉบเฉี่ยว ก็เป็นรุ่นใหม่ได้เลยค่ะ นี่ ก็แตกต่างอยู่นะ ถ้าพูดถึงความสวย รุ่นใหม่มันก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเป็นภาระเยอะ อยากได้รถหรูซีดาน การทรงตัวยอดเยี่ยม แต่ผ่อนเบาๆนะคะ ก็จัดเป็นคันรุ่นโฉมเก่าได้เลยค่ะ นี่นะคะ ไล่ให้ดูรอบคันว่ารถสวยเดิมขนาดไหนนะคะลูกค้า สำหรับใครที่นะคะ เงินเดือนน้อยๆนะคะ เงินเดือน เงินเดือนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะคะ หรือว่าเงินเดือน น้อยนะคะ แนะนำเป็นเป็นรุ่นนี้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องใช้รายได้เยอะนะคะ ใช้แค่เงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ อายุงานนะคะ ขอ หก เดือนขึ้นนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะลูกค้าสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพิกัดรถนะคะ สี่สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ ลูกค้าสี่สาขาทั่วประเทศไทยจ้าสำหรับรถที่น้องเอขายอยู่ตอนนี้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก้านล้อนะคะ ก็แตกต่างไม่เยอะนะคะ ลูกค้า หรือว่าใครอยากจะเอาไปแต่งแม็กเพิ่มเติมอะไรก็ได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยหรูดูแพงทั้งสองคันเป็นรถระดับผู้บริหารนะคะ จะซื้อก็ง่ายจะขายก็คล่องนะคะ ลูกค้าสี่สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ สามารถมาออกรถกับเซลเอได้หมดเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะสำหรับบุรีรัมย์อยู่โนนดินแดงค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่สี่แยกตาปานกับสาขาสนามบินนะคะ ส่วนกรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนั่นเองนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ก็เปรียบเทียบให้ดูกันทั้งสองคันกันไปแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่เงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ไม่มีคนค้ำคนร่วมนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเงินเดือนเยอะค่ะ คันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบหก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่า เพราะฉะนั้นเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะลูกค้านะสำหรับคันนี้นะคะ อ่าไม่มีคนกู้ร่วมนะคะ รายได้น้อยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะนะคะ จะได้ไม่ยุ่งยาก เพราะว่าเงินดาวน์นะคะ ขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตผู้ซื้อแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับรายได้นะคะ แต่ถ้าคันนี้นะคะ เงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถออกได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้รุ่นนี้นะคะโฉมใหม่ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ ไม่หลักหมื่นค่ะลูกค้า ฐานเงินเดือนขอเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นนะคะ แต่ถ้าใคร หมื่นสองพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่น หมื่นสองพัน อยากได้โฉมใหม่ ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะลูกค้ามันออกได้เหมือนกัน แค่เราหาคนกู้ร่วมนะคะ หาคนกู้ร่วม เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องนะคะ ขอคนในสายเลือดในการกู้ร่วมนะคะอ่าคนหลักเงินเดือนหนึ่งหมื่นคนหลักเงินเดือนหมื่นสองก็ขอคนร่วมนะคะ ที่มีอาชีพเหมือนกันนะคะ ค้าขายก็มาร่วมได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าพ่อแม่ต้อง ต้องพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ พ่อแม่มีสวน พ่อแม่ค้าขายนะคะ เอามาร่วมกับเราก็ได้ค่ะลูกค้าใครที่ไม่เข้าใจนะคะ เงื่อนไขเอกสารต่างๆ ก็สามารถนะคะโทรตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลเอได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เบอร์นี้นะคะ ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะลูกค้านะ มีข้อสงสัยอะไรนะคะปรึกษากันเข้ามาได้ค่ะมีเงินดาวน์เท่านี้ อยากผ่อนเท่าไหร่นะคะมีภาระหนี้นะคะ ก็ปรึกษากันเข้ามาก่อนนะคะบางทีก็อาจจะหาทางออกให้ลูกค้าได้นะคะบางคนคิดไปเองว่าเงินเดือนหมื่นห้าแต่ผ่อนหมื่นสามแล้วจะซื้อรถได้ไหมนะคะอันนี้ก็ได้นะลูกค้าปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาก่อนไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะถ้าอยากได้รถที่เซลเอนะคะของเรานี่เลยค่ะลูกค้า ศูนย์รวมรถมือสองนะคะที่ใหญ่ที่สุดนะคะในภาคใต้นะคะสองสาขาแล้วก็กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะเรามีรถให้ลูกค้าเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าตั้งงบผ่อนนะคะเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้เลยน้องเอจะได้หารถให้นะคะเข้ากับ วงเงินที่ลูกค้าตั้งงบผ่อนไว้นะคะ สำหรับรถคันนี้สองคันนี้นะคะน้องเอแจ้งตามตรงเลยว่านะคะไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพรถที่เราคัดมาให้นะคะ เป็นรถเดิมเกรด เอ ค่ะพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เอามาขายนะคะชนหนักมานะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไม่เอามาขายเด็ดขาดค่ะอย่าว่าแต่พลิกคว่ำน้ำท่วมเลยลูกค้า เก็บสีมาทั้งแถบก็ไม่เอามาขายลูกค้าสบายใจได้เลยในส่วนของเรื่องเรื่องรถของเรานะคะรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันนะคะตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วม รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักมาคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งสองคันน้องเอได้ถ่ายรูปไปแล้วทุก ทุกมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องเลขไมล์นะคะรอบคัน โทรตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ขอรายละเอียดขอรูปเพิ่มเติมได้เบอร์นี้แอดได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวน้องเอจะพาไปดึงนะคะขอบประตูต่างๆว่ารถปี สิบหก จะสวยเดิมขนาดไหนพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะคะ ยี่สิบเอ็ด เราไม่ต้องดูเพราะว่าปีใหม่ เดี๋ยวมาพิสูจน์คันนี้ค่ะ รถพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเบื้องต้นเขาดูยังไงนะคะเซเวจะพาชม พลิกคว่ำมานะคะ อันนี้ด้านซ้ายค่ะลูกค้า ขอบประตูด้านซ้ายค่ะ เบื้องต้นเลยใครดูรถไม่เป็นดูตามเซลเอคลิปนี้เลยนะคะ นี่ค่ะอาร์คเดิมโรงงานเม็ดเรียงกลมแถวแบบนี้ ชิ้นส่วนโรงงานสองแผ่นประกบตัวตรงกันนะคะไม่มีบิดเบี้ยวค่ะอันนี้นะคะสองแผ่นของโรงงาน เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยนะคะไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนจ้ะ ถ้ารถคันไหนพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะเม็ดอาร์คตรงจุดนี้จะไม่ตรงกันแบบนี้นะคะ หัวน็อตแผงประตูค่ะลูกค้า หัวน็อตแผงประตูก็จะเดิมๆแบบนี้นะคะไม่มีรอยขยับนะคะนี่จ้ะ ด้านหลังด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาใครดูรถไม่เป็นนะคะมาดึงดูเองแล้วยังไม่มั่นใจ มีเพื่อนเป็นช่างนะคะลูกค้าก็สามารถพากันเข้ามาได้เลยนะคะที่โชว์รูมของเรานะคะดึงยากมากลูกค้ารถเพิ่งเข้านะคะยังไม่มีใครดึงเลย มันดึงยากอ่ะ ต้องใช้แรงนิดนึงเพราะว่าขอบมันแข็งไม่มีใครเคยดึง นี่เลยจ้าดึงให้ดูแล้วนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังบานหน้าบานหลังประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานจ้า รหัสยางขอบโรงงานนี่ค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปด้านโน้นกันต่อค่ะ หัวน็อตแผงประตูค่ะ นี่ ปีสิบหกยังสวยขนาดนี้ ปียี่สิบเอ็ดไม่ต้องอธิบายเยอะค่ะ ขายออนไลน์ทั่วประเทศไทยค่ะลูกค้าสบายใจกันได้นะคะ รถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าที่เซ็นผ่าน ไม่ต้องเซ็นรับรถนะคะ สัญญาไม่เกิดนี่ค่ะลูกค้า นี่สวยเดิมขนาดนี้นะคะ ใจละลายได้เลยนะคะ บอกเลย เซลล์ที่นี่ใช้รถอันติดเยอะนะคะ ซื้อรถที่บริษัทกันทั้งนั้นเลย ขายรถมือสองก็ต้องใช้รถมือสองอะพี่ เพราะว่ามันคุ้มกว่าเราเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ ออกห้างป้ายแดงแปดแสนเจ็ดอันนี้ไม่กี่แสนลูกค้าฟรีดาวยังผ่อนถูกเลย นี่นะคะ ด้านขวาฝั่งคนขับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานจ้า ใครดูรถไม่เป็นตามที่แจ้งนะคะ มีเพื่อนเป็นช่างพามาได้เลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสองคันที่น้องเอรีวิวเปรียบเทียบให้ชมนะคะ ใครที่สนใจคันไหนก็แล้วแต่นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองเพียงนะ หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีบริษัทค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ ให้ก่อนออกหนึ่งครั้งนะคะ ออกรถไปแล้วสามารถเอากลับมาเปลี่ยนฟรีได้อีกหนึ่งครั้งค่ะ โปรขับฟรีสามเดือนนะคะ ออกรถเดือนนี้นะคะ ไปผ่อนอีกทีมีนากันเลยจ้า ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถปรึกษาหรือโทรตรงเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะเท่านี้ยังไม่พอนะคะ ลูกค้าของน้องเอยังมีในส่วนของการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของนะคะ ลูกค้าช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีกันไปเลยนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกนะคะ รถยกรถสไลด์เรามีให้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถนะคะโทรตรงมาปรึกษาก่อนได้เลยค่ะ ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจโฉมไหนก็แล้วแต่นะคะ สามารถปรึกษาโดยตรงที่ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซเวเสรีไทยรถสวยค่ะ